คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะฮะในวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่สองนะครับก่อนที่ผมจะหา ดี โอ มารีวิวให้ทุกคนนั้นได้ดูนะครับตอนนี้นะครับผม Kaido นะครับใครที่มี Kaido ตอนนี้มัน rework แล้วนะก็คือทำมาใหม่เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Kaido ที่ทำมาใหม่นั้นจะเก่งขนาดไหนแล้วรูปร่างเป็นแบบไหนนะครับอันนี้คือ Kaido นะครับเดี๋ยวผมจะทำการจับมันกินนะฮะหนึ่งตัวนะครับเพราะว่ามันจะได้เวลร้อยห้าสิบนะครับให้ทุกคนได้ดูนะฮะจับกินเลยฮะนี่ครับหกดาวครับ Kaido นะครับ damage base อยู่ที่ถ้าตันนะอยู่ที่ สองพัน นะครับห้าร้อยห้าสิบสองนะครับระยะ สิบห้า สี่วิโจมตีหนึ่งทีอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะเก่งขนาดไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะก็พอใส่แล้วจะเป็นแบบนี้ครับทุกคนโอ้โหถือกระบองมีมังกรตามด้วยนะฮะ นี่ครับมังกรตามมาตามมา นี่โคตรเท่นะครับ Kaido ตอนนี้คือมันเป็นตัว rare มากเลยนะมันก็ค่อนข้างลำบากเลยที่จะได้มันนะครับ rare มากๆเพราะมันไม่มีแล้วนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตนั้นจะเอาเข้ามาหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่าสำหรับตัว Kaido เนี่ยดูโมเดลครับน่าจะเหมือนเดิมแหละโมเดลนะฮะ เนี่ยโมเดลเหมือนเดิมครับแต่ว่าเรามาดูพวกเอฟฟงเอฟเฟกนะมันจะไม่เหมือนเดิมนะผมคิดว่าไม่น่าเหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวผมขอปรับสุดเลยมาลุยกันเลยแล้วก็พวก leaderboard นะครับ leaderboard ที่อยู่ตรงเนี้ยนะครับ reward มันจะไม่เหมือนกันแล้วนะนี่ reward จะไม่เหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่ามันจะได้ตัวอะไรบ้างซึ่งเดี๋ยวผมก็จะหาตัวมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่นะ ล่ะเข้าเลย Kaido นะครับ Kaido นะฮะมาเลยนี่ตัวนี้นะฮะตอนนี้ก็กำลังมันเลยทีเดียวนะไม่รู้เหมือนกันว่าไปถึงไหนแล้วนะฮะดูล่าสุดก็คืออ่าเหมือนลูฟี่จะ อะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ผมลืมไปแล้วนะก็ยังไงก็ตามครับ ตัว Kaido ตัวนี้ผมคาดหวังอยู่เหมือนกันว่ามันจะเก่งมากๆไม่ต้องเก่งมากก็ได้เอาแค่ติดเลือดไหลเอยหรืออ่ามีเอฟเฟกต์อะไรที่มันแตกต่างตันแอร์อะไรเงี้ยขอให้มีแบบนั้นก็ก็ก็ดีแล้วครับแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีหรือเปล่าเอ้าแต่ผมไม่กดล่ะโอเคผมกดไปละ เราเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมจะวางแล้วก็จะทำการอ่าเขาเรียกว่าปั๊มเงินสักครู่หนึ่ง โอเคผมทุกคนครับช้านิดหน่อยนะครับเมื่อกี้ผมพยายามวางเงินครับแต่ว่าตัวมังกรเนี่ยแม่งโคตรโคตรขวางเลยทั้งมังกรทั้งกระบองมันขวางมากมันกดลำบากมากนะก็เลยเผลอไปขายบูมาไปรอบหนึ่งโอเคว่าไม่เป็นไรนะเกเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยเดี๋ยวผมจะขอวางเจนอตไว้ตรงนี้นะครับเพราะผมเล่นใน Extreme Mode นะครับมันจะลำบากมากๆเลยทีเดียวนี่อ่ะเราวางตรงนี้ละขอวางสักอัพสักสองขั้นแล้วก็อัพตรงนี้ให้ให้สักสักสองขั้นโอเคเรามาวางกันเลยนะผมสำหรับตัวนี่เลย Kaido นะฮะวางเลยครับเจ็ดร้อยห้าสิบครับ damage อ่าเอ้ยท่าท่าตีก็เปลี่ยนใหม่ปะ อ่านี่ท่าตีท่าตีไม่มีเสียงนะฮะ ตียังไงไม่มีเสียงครับไม่เข้าใจเหมือนกันฮะ วบ damage อยู่ที่นี่ครับผม สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี่ โอเคโอเค ก็ ถือว่า อ่าสี่วิโจมตีหนึ่งทีระยะแค่นี้ก็เฉยๆครับเรามาอัพขั้นหนึ่งดีกว่านะครับก็ใช้เงิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผมแล้วก็ damage เพิ่ม สี่พัน เลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนท่าด้วยนะ ระยะไม่เพิ่มนะครับ โอ้อัพสองขั้นเอง โอ้ อัพน้อยมากครับอัพแค่สองขั้น damage อยู่ที่หมื่นกว่านะครับสองขั้นนะฮะไม่รู้ว่ามีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่านะโอ้โหอัพอัพน้อยมากจริงๆทุกคนไม่ไม่คิดไม่ฝันว่าวิดีโอจะจบเร็วขนาดนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมว่าคลิปมันจะสั้นไปเดี๋ยวผมจะยืดแล้วก็จะวาง Kaido แปดตัวแล้ว buff นะครับแล้วจะเดี๋ยวผมจะข้ามไปช่วง wave สุดท้ายดูซิว่ามันจะทำได้กี่ wave โดย Kaido ตัวเดียวนะเอ้ยแต่มันไม่ตีแอร์เนาะแต่คือถ้าถ้า อัพตัวนี้น่าจะตีแอร์นะอัพถูกมากครับอัพแค่ เท่าไหร่เองเนี่ย โหเป็นโอ้โห โอ้อัพถูกมากและคือสี่วิตีทีหนึ่งตีแอร์ด้วยครับทุกคน เฮ้ย damage ที่หมื่นสองร้อยนะเอ้ยหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบครับเอาจริงๆนะคือตอนแรกอะตอนแรกผมเนี่ย จะทำคลิปนะครับผมทำคลิป ว่า Kaido ก่อนมันจะ rework เนี่ยยังไงแต่ผมไม่คิดว่าวิดีโอเนี้ยมันจะทำออกมาก่อนนะครับคือมันปล่อยอัปเดตมาก่อนผมจะทำวันนี้แหละวันอาทิตย์นี่แหละนะครับว่าเอ้ย Kaido แบบเก่าเพราะเดี๋ยว patch หน้ามันปรับใหม่แล้วมันต้องเปลี่ยนใหม่แน่นอนสรุปคือในช่องผมนะครับไม่มี Kaido เก่าให้ทุกคนได้ดูนะ ผมลืมทำนะครับจริงๆผมมี Kaido ได้สักพักแล้วแล้วผมก็ เออไปนั่งดูซีรีส์เกาหลีก็เอ้ยยังคงยังไม่อัปเดตหรอกสรุปคือพอตื่นมาปุ๊บอัปเดต Kaido เปลี่ยนจบเลยครับทุกคนไม่มีเวอร์ชันเก่าให้ดูใครที่อยากจะดูเวอร์ชันเก่าก็ลอง search YouTube ดูนะครับเวอร์ชันเก่าอันนี้คือเวอร์ชันใหม่นะครับสำหรับตัว Kaido นะ Kaido เออก็ ถูกมากครับก็เจ็ดร้อยห้าสิบครับวางไปปุ๊บใช่ไหมพอเราอัพไปสองขั้นนะครับมันใช้เงินประมาณ สามพัน กว่าบาทเอง สามพัน เองไม่ใช่กว่าบาท สามพัน โก สามพัน อะไรก็แล้วแต่นะครับก็เนี่ยฮะ ตีแอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ วางให้ครบแปดตัวเลย อันนี้ฮะ มังกรกันแบบแดะแดะมังกรพันใหม่ด้วยนะ ไหนขอดูมังกรจิ๋วของผมหน่อยดิ นี่มังกรจิ๋วผม นี่อันนี้ก็คือมังกรที่ไอเนี่ยแหละที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยแหละเนี่ย โอ้ก็ถือว่า ค่อนข้างดีเลยนะปรับออกมาค่อนข้างดีเลยครับเพราะว่า ผมคิดว่าน่าจะเอาไปฟาร์มได้อยู่นะแต่คิดว่าอาจจะ ฟาร์มแบบไม่ได้เท่าเท่าไอ้นี่นะเท่าตัวนี้นะตัวนี้น่าจะดีกว่า เพราะว่า damage สองพันวิหนึ่งนะฮะก็สามวิสี่วิก็คือหมื่นหนึ่งละก็เท่ากับอันนี้แหละ นะครับแต่อันนี้คือมันสี่วิแล้วคือ วงมันก็กว้างกว่านิดหน่อยนะ เออเออกว้างกว่าเยอะอยู่นะฮะ และนี่ก็คือตัว Kaido นะครับเอ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตผมว่าผมวางมั่วเกินไปผมขออนุญาตขายก่อน ไม่มีอะไรมากครับตัวนี้ ตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะตีแอร์นะสรุปคือแม่งตีแอร์ด้วยแม่งดีว่ะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตวางให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเราจะ buff ให้ทุกคนได้ดูนะ นี่ดับนี่คือเวลร้อยห้าสิบเลยนะครับนี่คือเวลสูงสุดเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยว เอ้าทำไมผมกดตัวนู้น เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกดตัวนี้ไม่ได้วะ เดี๋ยวนะทุกคนผมว่ามันแปลกๆว่ะ ผมวางตัวนี้แล้วผมก็จะวางอีกตัวหนึ่ง แล้วมันทำไมไป วะ คือมันตัวมันใหญ่ไปเหรอ เหมือนตัวมันใหญ่ไปอะทุกคน มันต้องวางห่างๆครับ วางห่างๆก็ได้ วางห่างๆไปโอเค Kaido มันวางติดกันแล้วมันไอ้นี่ไม่ได้ฮะ เหมือนมังกรตัวแม่งใหญ่เกิน โอเคช่างเขาเนี่ยมังกรมึง มีให้ปิดไหมผมว่ามันต้องมีให้ปิดว่ะ ผมรำคาญมาก ผมคลิก Kaido ตัวนี้ไม่ได้ ไม่นะ โอ้ my god อะไรวะเนี่ย โอเคนี่คือ แค่นี้แหละทุกคนไม่น่ามีอะไรละ อ่ะครบละวางให้ครบ กูจะได้ buff <laughs> buff ถึงหรือเปล่าวันนี้ โอเค โอ้โหถึงแค่ช่วงหน้าวะไม่เป็นไร นี่แหละ Kaido ที่ทุกคนนั้น จะได้เห็น ว่ามันเก่งหรือไม่ buff buff แล้วก็ buff damage อยู่ประมาณสามหมื่นกว่าแหละเออเนี่ยสามหมื่น ตีทีหนึ่ง นี่คือ Kaido นะฮะ นี่แหละทุกคน ตัวที่ ทุกคนนั้นน่าจะเคยคุ้นๆตามาบ้างนะฮะแต่ว่าตอนนี้มันปรับใหม่ทำใหม่รีเมคเลยเอามาจับมา rework เลยนะครับก็คือตอนแรกรู้สึกเหมือนจะอัพเยอะอยู่นะอัพเยอะอยู่แล้วร่างสุดท้ายเป็นมังกร damage อยู่ประมาณ พันนิดๆอะไรประมาณนั้นอะ คือตอนนั้นนะมันเป็นตัว หก ดาวตัวแรกด้วยแหละนะครับสำหรับตัว Kaido ตัวดาวตัวแรกแล้วคราวนี้มันอยู่ในอ่า leaderboard ด้วยก็คือต้องติด leaderboard ด้วยมันก็เลยยากนิดหนึ่งแต่ตอนนี้คือ rework ให้ทุกคนนั้นได้เห็นแล้วว่ามันค่อนข้างโอเคตีแอร์ได้นะครับแต่ว่าเป็นตัวที่มีใครจะมีไม่ค่อยได้นะคือมันมันอันนี้จริงๆแล้วทุกคนมันคือมันเป็นตัวที่หายากมากแล้วนะครับนอกจากว่าคุณจะไปซื้อนะครับพอมันทำมาใหม่เนี่ยก็น่าจะแพงขึ้นไปอีกนะครับผมก็โอเคในวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แหละนะฮะเอาจริงๆถ้าผมจะปล่อยให้มันตีไปเนี่ยมันก็ผมคิดว่ามันนานอยู่หลาย wave อยู่แหละกว่ามันจะ กว่ามันจะ จบนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับทุกคน ตอนนี้มันเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเราเลเวลเยอะเนี่ยเลือดป้อมก็ยังน้อยเหมือนเดิมนะครับมึงจะเหลือไว้ทำไมสามสิบเหลือหนึ่งไปก็จบแล้วนะฮะก็ในวิดีโอนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนให้คะแนนกันหน่อยครับว่าตัวนี้ดีหรือเปล่าพอมัน remake rework มาเนี่ยมันดีหรือเปล่านะครับสำหรับตัว Kaido ส่วนตัวผมคิดว่าใช้ได้นะฮะแต่ว่าไม่ได้เอาไปเล่นอย่างอื่นแน่นอนนะครับคือมันมีไอฮาชิรามะนะครับที่เป็นตัวใน leaderboard เหมือนกันตัวนั้นมันตันแอร์ด้วยซึ่งมันดีมากๆแต่ตัวนี้คือไม่รู้ว่าตันหรือเปล่าแต่ damage ก็สวยเลยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับตัวเวลตันด้วยนะฮะก็ยังไงก็ตามครับวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับอย่าลืมให้คะแนนตัวนี้นะกดไลค์กันเยอะๆนะครับขอสัก สามพัน เลยเออคงไม่เกินใจหรอกนะโอเคเจอคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ